ห้ากันนะคะ
หนู
ดูพระรามห้านะ เราไม่ออกทางขนานเขานะคะ
ออกพระรามห้า อ่ะถ้าต้องอยู่ตรงกลาง
อ่า
อุ้ยอุ้ย
แล้วปะ
ไม่กลางสิ งงงอ่ะ
เออ
โอเค
แล้วมีเส้นแบ่งเลนไหมคะ
ไม่มี
อ่าแสดงว่าไปได้เลนเดียวค่ะ มองป้ายเหลืองไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ
กำลังว่าอันนี้คือแบ่งเลนหรือเปล่า
อ่า นั่นไหลทางเขานะคะ รถยนต์คงขับไม่ไหวนะคะ ข้างหน้าเป็นทางตรงไหมคะ
เอาโค้งค่ะ
เออ
เอาที่หนูออกมาเมื่อกี้อ่ะ
ใช่
ใช่ไหมอ๋อ
ได้ เขาจำกัดความเร็วเท่าไหร่คะ
หกสิบค่ะ
เออ ตอนนี้เราขับเกินไหมคะ
ไม่เกินสี่สี่สิบ
อืมไม่มีทางอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็การใช้พวงมาลัยคล้ายๆการยูเทิร์นนะคะ ก็มองตามป้ายเหลืองแล้วเราจะรอดนะคะ
สามป้ายเหลือง
อืมถ้ามองตามป้ายเขาหนึ่งเราได้กึ่งกลาง สองเราได้ระยะห่างด้วย
อ๋อป้ายเหลืองคือป้ายทะเบียนเขาใช่ไหมคะ <laughs> หนูก็ว่า
ไม่ใช่ป้ายเตือนฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้มีเส้นแบ่งเลนไหมคะ
มีค่ะ
อย่าล้ำนะคะ บ้านใครบ้านมันนะ
โอเคค่ะ
อ่า ก็มองป้ายเหลืองของเขาไว้ค่ะ เออ มองให้ตาหลิวไปเลยนะคะ ดึงรถเราให้ตรงกับเขา ขึ้นเนินเราต้องใช้คันเร่งเพิ่มไหมคะ
ใช้นิดนึง
เออ มาเราเดินขึ้นบันไดค่ะ รถก็จะได้ต่อเนื่องขึ้น โอเค เราจะเปลี่ยนไปขับเลนซ้ายกันนะคะ
อุ้ย
อ่า เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ ตอนนี้ยังมีระยะอยู่ไหมคะ รถบรรทุกกับเรา
กลัว
อันนี้ไปได้ค่ะ เบี่ยงปุ๊บมองรถคันนู้นเลยค่ะ
ให้หนูเบี่ยงไงเหรอ
อ่าต้องเบี่ยงเลยค่ะตอนนี้ เออ ให้คิดว่ารถบรรทุกเวลาเขาขึ้นเนินนะคะ ช่วงจังหวะที่เขาโค้งเสร็จอ่ะเขาจะใช้แรงเยอะอยู่แล้ว
อ๋อ อุ้ยแต่มันก็ใกล้หนูนะ โอเคโอเค
ถ้าเกิดเราเห็นเขาเต็มเต็มคันนะคะ แล้วไม่ได้ตัวใหญ่ขึ้นเร็วมาก
อ๋อโอเคก็คือได้
อ่าอย่างนั้นไปได้ ใช่ค่ะ ข้างหน้ามีรถมาร่วมกับเราบ้างไหมคะ
มีอะค่ะ
เออ แต่เราอย่าไปจ้องเขานะ แค่มองป้ายทะเบียนของรถบรรทุกคันนั้นนะคะ
โอเค
เนี่ยมันเราเห็นไม่มีใครจะมาเข้ามาใกล้เราเลย เราก็มองตรงๆค่ะแต่ถ้ามีคนขับมาคู่กับเราอย่างเงี้ย
โอเค
ต้องมาดูกันว่าหน้ารถใครแตะทางที่จะเข้าได้ก่อน คนนั้นก็มีสิทธิ์ใช้ทางก่อน
อ๋อ เอา
มองตรงไว้ค่ะ อย่าไปมองเขานะคะ เออ น้ำลายเหนียวเลยทีเดียวเชียว
กระเลงกระเลง
เห็นไหมคุณ คุณจะเข้าซ้าย คุณก็มาจากขวาแล้วก็มาปาดเอา ฝรั่งก็ไม่ทำแบบนี้ค่ะ เขาเตรียมเลนมาตั้งแต่เนิ่นๆเลย
อ๋อ
ฝรั่งเขาบอกว่าการขับรถหนึ่ง คุณต้องไม่ชนคนอื่น สอง ต้องไม่เป็นต้นเหตุให้คนอื่นชนกัน นี่เขารับผิดชอบอย่างนี้เลย รถตรงได้ก็ต้องซ้ายอีกเลนหนึ่งให้ได้ ซึ่งระยะทางมันก็
โอ้ my god
ไม่ไกลมากนะคะ เพราะป้ายวงเวียนอยู่ไกลๆตรงนู้นแหละ
อ๋อโอเค คือหนูต้องซ้ายเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่เข้าซ้ายไปปุ๊บก็อยู่เลนขวาไปก่อนนะ พอรถตั้งตรงได้กระจกมองข้างเห็นชัด ก็ค่อยไปซ้ายอีกเลนหนึ่งนะคะ แต่เราห้ามลักไก่ข้ามเกาะกลางไปเลยทีเดียวนะอืม
<laughs> โอเคค่ะ
คราวนี้เชิญคุณนักเรียนไปด้วยตัวเองเลยค่ะ
กดดันเนาะ
ใช่ มันกระลึง
<laughs> โอ้
เราดูนะคะ รถบรรทุกคันนี้กับเรานะ ข้างหน้ามีระยะไหมนะคะ
ต้องให้เขาไปก่อน
อ่า เรามองตรงไว้นะคะ
อุ๊ย
อ่า ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องหลบ อ่า หลังคันนี้ค่อยๆไปเลยค่ะ มอง มองรถขยะ มองรถขยะค่ะ มองรถขยะไว้
ให้หนูไปเลยเหรอ
เออ ตั้งรถตรงก่อนค่ะ ตรงเลนนี้ก่อนอ่ะแล้วดูซ้ายอีกเลนหนึ่งไปได้ไหม
โอเค ไม่ได้ค่ะ
อ่า เบี่ยงแล้วมองข้างหน้าเลยค่ะว่าเขาเบรกกันไหม
เบรกค่ะ
เออ กันชนหน้าเขายังไม่ล้ำมองตรงไว้ค่ะแล้วคันหน้าเบรกหรือเร่งคะ
โอเคค่ะ เอาเบรกค่ะ
อย่าไปมองหน้าที่แหลมมาค่ะเขายังไม่แตะเส้นขาวเราเออมองตรงไว้
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วแต่คันข้างหน้ารถเก๋งนั้นเขาจะเลี้ยวหรือเขาจะจอดค่ะ
เขาจะเลี้ยวค่ะ
เออเราไปซ้ายอีกเลนนึงได้ไหมถ้าจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าตามรัตนทิเบศ
ได้ค่ะ
เออเรามองคันข้างหน้าไกลๆไว้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
อืม โอ้นี่เฉลิมฉลองเหยียบคันเร่งไว้
อุ้ยลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่
<laughs> ก็เราไปเล่นกับเขาอ่ะแล้วเราได้ชะลอไหมคะเห็นหลุมไหมคะ
อ๋อเหรอ อ๋อเห็น
แล้วคุณอยู่ในเลนตัวเองไหมคะตอนเนี้ยคุณขับคล่อมเลนอยู่เนี่ย
อยู่อยู่ อ๋อเดี๋ยวอันนี้ไม่
อันนี้เป็นเลนมอไซค์ค่ะเลนที่เราขับอยู่เนี่ยไม่ใช่มันเลนมอไซค์
ไม่ใช่เลนหนูเหรอ ขอโทษค่ะอุ้ยอุ้ยขอโทษ
เออ อย่างวะอันนี้ผีผลักแล้วเนี่ย
หนูงง
อย่าไปมองขวา มองป้ายแดงไว้ไม่สนใจขวานะอยู่ในเลนเราค่ะอ่าเรามองเลนนี้ไว้อย่าเพิ่งไปตัดเลนอ่ะแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อขอเลนค่ะเช็คขวาไปได้ไหม
งงเดี๋ยวแป๊บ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 นึงนะคะ
เออไปแล้วตอนนี้ โอ้เมื่อมีไฟไฟอันนั้นคันเร่งเราเองไม่เกี่ยวกับใครนะคะ เออเราไปให้ได้นะคะไม่งั้นเราไปกลับรถอีกรอบนะคะได้ skill อีกนะ หลังแท็กซี่ไปได้ไหม
ไปได้ค่ะ
เออดูตรงพื้นเนี่ยค่ะแล้วมองตรงเลยตรงพื้นเราจะเห็นว่าเลนไหนเป็นเลนที่เราจะไปนะคะ
อ๋อโอเค
แล้วมือเราต้องใช้อีกไหม
ใช่
แล้วถ้าเกิดคุณนัทพูดเยอะๆแล้วทำเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วทำตามได้ทุกคนจะมาคอมเมนต์ว่าจริงๆเขาเก่งมากเลยนะคะนักเรียนคนนี้อะไรเงี้ยแต่หารู้ไหมนักเรียนฉันความดันจะขึ้นแล้ว
งง งงเหรอ
เมื่อกี้มีการชะลอตั้งสติมานักเรียนคนนึงกูเข้าขอหนูจอดแป๊บนึง มีขอจอดด้วยไอ้นั่นจอดขำนะไม่ได้จอดอะไร
อ๋อเหรออ๋อ
เส้นตื้นจัด เคสนั้นกันขนาดเซยเสาไฟหน้ายุบมาแล้วนะคะก็ยังไม่ท้อนะรถหนูจากศูนย์เรียบร้อยแล้วค่ะครูครูมาได้เลยค่ะอย่างเงี้ย
อุ้ย เราต้องไปต่อ
อ่าใช่ค่ะเราจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้เราต้องไปต่อถูกแล้วนะคะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปขวาอีกหนึ่งเลนนะจะหาทางเข้าทางหลักกันเปิดไฟเลี้ยวขวาได้หาระยะนี้ไปได้เบี่ยงแล้วมองป้ายเหลืองเลยค่ะอย่าไปมองเขาค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูหนูไม่กล้า
ฉันจะรอไว้เออระวังคันนี้ด้วยนะคะแล้วก็มองแท็กซี่ไว้ก่อน เออพยายามหาทางเปลี่ยนเลนไว้นะคะ แล้วหลังคันนี้ล่ะเปลี่ยนไปได้ไหมกระบะเขาช้าลงไหมคะ
เขาชาอุ้ยเขาชา
อ่าเบี่ยงแล้วมองคันข้างหน้าเลยค่ะมองคันข้างหน้า
โอเค
เออ
อุ้ยทำไม
<laughs> นี่รถคุณจริงไหมขโมยรถมาขับหรือเปล่า
รถหนูรถหนู
อ๋อโอเค
แต่ว่า
ตอนนี้เหมือนเพิ่งได้รถบังคับมาใหม่แล้วไม่คุ้นกับรีโมทอ่ะบูบู อืมอีกนิดเดียวคุณจะขึ้นหลังคาเขาแล้วนะคะคุณต้องแตะเบรกแล้วนะ
โอเคค่ะโอเค กำลังชื่นชมกับสีน้ำเงินเขาอยู่
อ๋อ อืม
เดี๋ยวนะหนูก็คือไปเลนนี้เรื่อยๆใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดมีป้ายเราต้องสนใจคันนี้หรือคันโน้นค่ะ
คันนู้นคันสีน้ำเงินนะคะ หนูควรไปอยู่ซ้ายไหม
อืมไม่เป็นไรค่ะอยู่เลนกลางได้ตรงนี้นะคะ เพิ่มทักษะของตัวเองนะคะ ปกติเราพับกระจกมองข้างเป็นไหม
เป็นหมุน
อ๋อโอเคเดี๋ยวมองไปข้างหน้านะคะแล้วขับไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณนัทจะใช้พวงมาลัยให้เราหมุนกระจกพับไปเลยค่ะพับกระจกตัวเองค่ะ
เอ้า
เออแล้วขับไปเรื่อยๆค่ะ
เอ้า ไม่ต้องดูเหรอคะ
ไม่ต้องดูหรอกดูเยอะจัด
แล้วหนู
จะได้รู้ว่าถ้าเราไม่มีกระจกมองข้างเราไปได้ไหมจะได้เกิดความเชื่อว่ากระจกมองข้างไม่ต้องใช้พร่ำเพรื่อ
โอ้โอ้
เออ
กดดัน
นะอย่ามองพื้นนะคะ
โอเคโอเคมองตรงมองแล้วกันนะ
ปกติเวลาเราวิ่งเร็วๆด้วยตัวเองอะค่ะเคยใช้กระจกมองข้างที่ติดหัวไหล่ไหม
ไม่เคยอะ
เออทำไมเราไม่เคยชนเสาไม่เคยชนอะไรเลยแหละเออเพราะฉะนั้นต้องทำความเชื่อให้เหมือนเดิมว่าแค่เรามองไกลไปข้างหน้าโดยไม่ต้องใช้
อ๋อ
accessory พวกนี้เราก็รอด
อ๋อ
จริงๆกระจกมองข้างใช้แค่ตอนแซงแล้วก็เปลี่ยนเลนเป็นหลักซะมากกว่านะคะแต่ถ้าใครบีบแตรเตือนปิ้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 นอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะถ้าเขาให้กางกระจก
ดูอีกแล้ว
เป็นไงดูแล้วเจออะไรไหม
ไม่เจอ
barrier อย่างเงี้ย เอออย่าไปมองกรวยสีส้มค่ะมองตรงไว้เออมองหาทางออกแล้วเราจะรอดถ้าไม่อยากชนสิ่งไหนอย่าไปมองสิ่งนั้นเนี่ยถ้าไม่มีกระจกเราจะฝึกมองข้ามไหล่เป็นด้วยว่าใครเข้ามาใครออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้มองเลยค่ะเมื่อกี้
หางตามันก็จะเห็นอยู่นะคะคุณนักเรียน
อ๋อโอเค
ข้างหน้าเขาบอกทางเป็นอะไรคะ
ทางยกระดับค่ะ
ทางแยกต่างระดับอ่ะมันยกระดับโอ้ยภาษาไทยนี่เนาะอันนั้นมีเซด้วยขับแล้วเซ
อ๋อทางแยก
คุณห้ามตลกบริโภคเลนนะคะ จริงๆเจอโซนรถแน่นๆอย่างเงี้ยต้องชะลอกว่านี้นะคะแล้วก็ต่อด้วยปั๊มอย่างเงี้ยก็ต้องชะลอหนักขึ้นเออ
อ๋อ แล้วมันยกระดับยังไงคะอ๋อโอเค
ทางแยกต่างระดับเฉยๆค่ะอ่า
ทางแยกต่างระดับ
มองทันที่ควรมองนะคะไม่งั้นเละเลย ก็คือข้างหน้าเป็นทางแยกแล้วก็เป็นทางต่างระดับขึ้นไปแต่เราจะตรงไปนะ คันนี้ล้ำเลนเรามาไหมคะ
เรามาแล้วค่ะ
เออ เนี่ยเขาเห็นป้ายแดงแล้วไม่กางกระจกทุกคนจะเริ่มขับเราแล้วมันขับอะไรของมันวะ
ทำไมไม่เปิดกระจกเนี่ยดูดู
ใช่แล้วใครจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เรามากสักเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
อ๋อโอ้ย
เพราะเราดูน่ากลัวแล้วนะคะ อย่าคิดว่าเส้นจะตรงนะ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าให้ดูตามทางด้วยนะคะอันนี้เราตรงไปเรื่อยๆไม่ต้องแยกตามเขานะคะไปตามลูกศรตรงนี่แหละคิดว่ากระบะคันนี้อ่าคันนี้รถบรรทุกหลบให้เขาแล้วก็ต้องระวังรถบรรทุกแทน
อ๋อโอเค
คือเห็นใครเกาะๆเข้ามาค่ะต้องเว้นช่องเลย เพราะพวกนี้อยากจะหาทางไปได้ เออแล้วก็มองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ ยังไงไม่มีกระจกเราอยู่ในเลนได้ไหมคะ
อยู่ได้ค่ะ
มีนักเรียนคนหนึ่งพับกระจกแล้วองศากระจกส่องหน้าตัวเองพอดีครูข้าหนูเห็นแต่หน้าตัวเองเวลาหันไปมองอย่างเงี้ย แล้วล้อรถบรรทุกก็สมบูรณ์ดีไหมคะ เห็นล้อหลังด้านขวาก็ไหม
เหมือนมันฟีบอะ
ใช่ อาจจะแตกหรือระเบิดก็ได้เพราะยางบ้านเราอ่ะเขาไม่ได้ใช้แบบให้เปลี่ยนทุกๆสามปีอะไรไม่ใช่นะคะ
อุ๊ย อ๋อ
บางทีก็ใช้ยางเปอร์เซ็นต์ก็คือยางมันหมดอายุไปแล้ว
แต่เขาก็ไม่ควรขับไหมคะถ้าแบบว่าอย่างนั้น
บริษัทให้มาแค่นี้ไม่งั้นเดี๋ยวตกงานนะคะ
เออเหรอ โอ๊ย
เราก็เลยจะเห็นยางแตกยางระเบิดอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออค่ะ
ดีมากนี่แหละเพราะฉะนั้นเราจะมองแล้วเซเลนไม่ได้นะคะ รถบรรทุกกับเราใครจะถึงทางร่วมก่อนคะเออดังนั้นก็ซื้อเวลาให้เขาไปก่อนอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ถ้าคิดว่าเขาไปก่อนแล้วเราเร่งไปอย่างเงี้ยใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยก็อันตราย
เขาเขาเขา
เนี่ยไฟเลี้ยวทำไมคุณต้องเป็นสีเหลืองอำพันตลอดไม่งั้นคนจะสำคัญผิดเหมือนไฟถอยหลังหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋ออุ๊ย หนูไม่เห็นแล้วเนี่ย
อืมนี่แหละ พอตำรวจจับก็ไปโกรธตำรวจนะคะ
มันก็ผิดจริงค่ะ
ถูกสมมติเป็นพวกรถซิ่งรถแต่งพวกนี้แหละ
มองยากอ่ะ
เพราะ standard ทั่วโลกอ่ะไฟสีขาวที่ท้ายรถคือคุณสัญญาณถอยหลัง
ค่ะ
สีเหลืองอำพันก็คือไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยว
อ๋อโอเค
สีแดงจะเป็นไฟเบรกเสมอก็เหมือนสัญญาณไฟสีแดงที่คุณต้องหยุดเออ standard ทั่วโลกใช้เหมือนกัน